ครับ สวัสดีครับสำหรับเช้านี้เรามาพบกันนะครับ กับการร้อยเชือก มอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับ หลังจากที่ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมีเชือกนะครับ แล้วก็แผ่นกระดาษไมล่านะครับ กระดาษอาบไมล่า แล้วก็เศษลวดนะครับ เศษลวดเราก็มา ถักกันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ การตัดเชือกนะครับ บางท่านถักแบบไม่ตัดเชือกก็ได้นะครับ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราไปศึกษากันดูได้นะครับ แต่ผมไม่ชอบ แต่ผมไม่ถนัดนะครับ ผมก็เอาที่ผมทำประจำนะครับ เป็นเอกลักษณ์ผม ไม่สวยก็ช่างมัน เราจะได้จำได้นะครับ ว่าตัวไหนเป็น รอยถักของตัวเองนะครับ ถ้าไม่สวยก็ ก็จะร้อยเข้าไป อันดับแรกนะครับ เราจะเริ่มจากมุมไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาจากมุมนี้แล้วกัน การลองกั้นระหว่างเฟสก็ มี ส่วนช่วยได้นะครับ ในส่วนนี้ถึงไม่มากก็ยังดีกว่าไม่ลองนะครับ สำหรับการลองก็ ถ้าเราตัดสูงเกินไปนะครับ มันก็จะลองไม่สวยนะครับ เราก็เล็มออกนะครับ การเล็มระวังนะครับบางทีกรรไกรไปโดน ลวดขาดนะครับ ผมเจอ 18 นิ้วเจอบ่อยครับ ลองไปแล้วทำลวดขาด เพราะ <laughs> มัวแต่ตัดบางทีก็ไม่ลองนะครับ เพราะ บางตัวก็ไม่ได้ลองนะครับ การเฟดครับ การลองการเฟดก็ช่วย แยกเฟดออกมานะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ความหมายก็คือถ้าเป็นพัดลมนะครับ ลองไม่ลองค่าเท่ากันนะครับ ต่างจากมอเตอร์นะครับ เพราะ มันจะมีขด โชคนะครับ ที่พันรวมอยู่กับ ขดสตาร์ทอยู่แล้วนะครับ ก็จะทำให้เวลามันร้อนขดโชคร้อนมาก ร้อนก็ จะทำให้ไหม้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนั้นนะครับ แต่มอเตอร์พัดลมแต่มอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับ ก็จะมี เพียง ก็จะแยกเป็นขดนะครับ แยกเป็นชุดนะครับ พอแยกเป็นชุดแล้วก็จะเกิดข้อดีก็คือ เวลาทำงานไปเสร็จแล้วก็ความร้อนก็จะไม่ค่อยไฟจ่ายผ่านนะครับแต่ความร้อนจะไม่ค่อยร้อนมากนะครับ เพราะขดสตาร์ทจะใช้ทำงาน เฉพาะช่วงที่ มอเตอร์เริ่มทำงานนะครับเว้นแต่ ที่ ก็เลยทำให้ ร้อนน้อยนะครับแต่ถ้าเกิด พอขดรันร้อนๆก็จะลามมาทำให้ขดสตาร์ทร้อนได้นะครับกรณีที่ต้องกั้นเฟส นะครับเป็นมอเตอร์ขนาดใหญ่นะครับแรงบิดสูง ก็จะส่วนมากก็จะนิยมกั้นเฟสกันไว้ ลองกั้นเฟส ผมก็ไม่ <coughs> แน่ใจนักก็แต่คิดว่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ ถามผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ผมก็เป็นช่างบ้านๆครับ ถนัดงานซ่อม เมื่อกี้ตัดสูงไปก็ไม่เป็นไรนะครับก็ลองไปได้ เล็มบอกได้ ทีแรกก็อาจจะไม่ถ่ายลงคลิปนะครับเพราะเป็น คลิปง่ายๆนะครับเพราะเป็นวิธีการง่ายๆแต่หลายๆ คนก็บอกว่าอ้าวทำไมตอนมัดเชือกไม่เห็น เราจะมัดให้ดู ครับซึ่งการมัดเชือกนี่ทุกท่านก็น่าจะมัดเป็นนะครับ ผมก็จะถักนะครับถักไขว้ เพื่ออะไรเพื่อให้มันล็อก ให้แน่นนะครับ ล็อกแต่ละเฟสให้แน่น ตรงไหนที่มันสูงขึ้นมาครับเราก็เคาะลงได้นะครับในส่วนนี้ พอเคลือบน้ำยาแล้วมันจะแข็งเองครับ บางท่านไม่กลัวเปลืองลวดเชือกก็รัดสองชั้นเลยก็ได้ รัดล็อกสองชั้นสองชั้นไป แล้วแต่ถนัด เพราะเวลาเคลือบแล้วมันก็จะแข็งเหมือนเดิม บางท่านก็จะมัดน้อยๆก็ได้ นะครับเพราะ ใจมันหลักมันอยู่ที่การพันและก็การต่อนะครับการมัดเชือกก็เป็นตัวช่วยในการทำให้ดูสวยงามดูดี นี่น่าจะเป็นฝั่งข้างบนนะครับเวลามัดก็ต้องแตะออกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมหาค้อนหน่อย ครับสำหรับค้อนที่ใช้เคาะให้ใช้ค้อนไม้นะครับ หรือค้อนพลาสติกนะครับจะใช้ค้อนเหล็ก หรือโลหะนะครับ มันจะช่วยเคาะเดี๋ยวค่อยแต่งอีกทีนะครับ หลังจาก ตอนจะอาบน้ำยา แต่งให้ตัวนี้มันพ้นจาก ร่องโรเตอร์เวลาสวมโรเตอร์เขาจะได้เข้าได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดพัดลมนิดนึงร้อน ถ้ามีเสียงพัดลมก็ ขออภัยด้วยนะครับ ร้อนมากนะครับเช้า ลูกค้าก็เร่งมาแล้วครับก็ วันนี้จะทำให้เสร็จแล้วก็เย็นไป ส่งกลับ ที่อาบยาแล้วส่งกลับ ไม่ได้ทดสอบให้ดูนะครับว่าไม่มีของ คิดว่าน่าจะใช้ได้ใช้ไม่ได้ค่อยเคลมให้ลูกค้าแล้วกัน เท่าที่ทำมาก็ไม่ส่วนมากก็ไม่ค่อยพลาด มีเคลมไป กี่ตัวเอง เนี่ยก็จะร้อยมาเรื่อยๆครับร้อยมาร้อยถักไป พออาบน้ำยาแล้วก็จะอยู่ตัวจริงๆแล้วลวดเส้นใหญ่ๆนี่ก็อยู่ตัวอยู่แล้วแหละ ก็เพื่อให้แน่นๆนะครับ ที่ชัวร์นะครับ
เห็นบ่ให้มันเอาน้ำใส่เบาะรถเข็น แม่มันเห็นบ่เอาน้ำใส่
เป็น รอบพอดีนะครับสำหรับเชือกนะครับก็ใช้เชือกฝ้ายเบอร์ 80นะครับ ที่ไปหาซื้อผมก็ไปซื้อตามร้านขายสังฆภัณฑ์นะ งั้นก็ตามร้านขายมอเตอร์ก็มีครับ หลังจากเสร็จแล้วครับเราก็ใช้ค้อนค่อยๆเคาะ ใช้ไม้เคาะแต่ เดี๋ยวผมก็มีค้อนยางนะครับ ค้อน กันสะท้อน เราก็เคาะ นะครับฝั่งนี้เสร็จ ครับ โอเคดูเวลาก็เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับการร้อยฝั่งอีกฝั่ง การร้อยอีกฝั่งของผมนะครับก็จะ ร้อยอีกฝั่งที่จริง มันต้องต่อสายไปด้วยนะครับ ในการต่อสายนะครับ สายก็จะวงจรก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเขียนวงจรให้ จากตัวนี้นะครับ เรารัน ต้นนะครับ ตัวนี้รันก่อนนะครับ อันนี้ขวดที่หนึ่ง ขวดที่สอง ที่สาม สังเกตนี้ครับผมจะพยายามเขียนวงจร ให้เหมือนกับที่ลงรวบนะครับ ที่สาม แล้วก็ที่สี่ ออกมานะครับที่ต้น ไปสตาร์ทนะครับ สตาร์ทใช้สีแดงก็แล้วกัน สตาร์ทก็จะใช้สีแดง สีแดงก็จะมาเริ่ม อันนี้โพลที่หนึ่ง โพลที่สอง โพลที่สาม แล้วก็โพลที่สี่ ก็คือจะไขว้ๆกันนะครับ ต้น ไปนะครับสำหรับการต่อนะครับ สายฝั่งนี้นะครับก็จะต่อกันลงมานะครับ ต่อกันลงมา นี่ก็จะเป็นสาย คอมมอนนะครับ เรียกว่าสาย ถ้า สายสีนะครับคอมมอน สายรวมก็ ตรงนี้ก็จะ ใส่เทอร์โมสตัตนะครับ เป็น สัญลักษณ์มันน่าจะเป็นสวิตช์นะครับเทอร์โมสตัต ตัดได้ต่อได้TS นะ TS แล้วกัน ทีนี้ นะครับตัวนี้นะครับก็จะขึ้นมานะครับก็ต่อสายคาปลานะครับ มันไม่มีครับ ฝั่งนี้ก็เป็นคาบต่อกับหัวคาปลานะครับ ก็คือสายรันนะครับสาย รันมา นี่ก็จะมา220โวลต์ นะครับ เขียนให้หน่อย จอการต่อ สาย มอเตอร์เครื่องซักผ้า ซักผ้า เทอร์โมฟิวส์เนี่ยก็น่าจะประมาณ150องศานะ145ถึง150องศาเซลเซียสนะครับ หาอะไรรองนิดนะ จะต่อสายก่อนแล้วก็ร้อยเชือกจะเสร็จไปพร้อมๆกันนะครับ คาดได้ว่าสายน่าจะออกแถวๆนี้